ดีครับพ่อเรื่องครับผมั
คร บสวัสดีครับ
ฝนตกพอดีได้โอกาสมาแว่เนาะ
เอฟซี แม่นฝนตก
เมื่อนี้คือว่าที่เด็ดมาให้ เอฟ ซี ปิดไปพัดลม
ห่วยแปลกเสียวมากมันเสียงฝนเถอะดิเดี๋ยวนี้
บ่เอามันพอได้ยินอยู่มันพอได้ยินอยู่แต่สิบ่
เออ แต่ของเงี้ยน
นั่นปานใดดอก
ว่าสิไปล้างแผลฝนตกแห้งก็เลยมาแวะซั่นนี่
โอ้ว่าสิไปล้างเบาหวานคอยบอกหลายเที่ยแล้วบอกให้หมอตัดออกโลด
เออ แกยังว่าตัวว่าสิตัดขาพี่ทิม
เออ ตัดออกโลดบ่ได้ล้างอีกจักเที่ย
แม่น มันสิย่างได้บ่
มันมันอ๋อ
<laughs> ขากุ่นเป็นไหมตี
อ๋อขาเทียมตัวเอา เอาดิมื้อนี้สิเอาหยังมาฝาก เอฟ ซี ก่อนมื้ออื่นนี่เลขออกจ่อมือจ่อเว้นพอแห้งเลยดิ
มืออื่นนี่เนาะ
ฮะ
มืออื่น
โอ้ยกับมื้ออื่นน่ะเนาะเลขออก
ว่าเสี่ยว เลขสุดสามตัวหมดเลย
ชุดสามตัวมาฝาก เนี่ยคือว่ามีเลขไอ้ติดตัวนี้ห้ามซื้อเลขดับสนิท
แมนเรียกกันอย่าว่าเนี่ยครับเลขไม่น่าลงทุนตัว
โอ้เลขบ่น่าลงทุน
แมนซื้อ
เลขบ่มีโอกาสมา
แมนซื้อก็
คัน
ซื้อก็เสียหลายเงินถิ่มไปซื้อปะทุ
เป็นเลขตัวเดียวบ่ฮึเป็นเลขเป็นชุดหรือเป็นเลขคู่
เป็นชุดมันสี่ยี่สิบกว่าตัว
โอ้ยี่สิบกว่าตัวเอ้า
มันก็ที่ลด
เลขร้อยตัวเฮาตัดออกไปยี่สิบกว่าตัวลดต้นทุนได้เด้
เออ ลดต้นทุน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนโซ่หน่อย
แต่ก็คัด คัดออกมาให้แล้วมันมันสีเหลือเท่านี้เลขที่ไปนาลงทุน
โอ้เอา
แต่ก็มันสีมีอยู่จักตัวเลขสามตัวมันดิ
อืม
ให้มา
มันเป็นเลขสองตัวอันอันนี้กำหนดว่าบนว่าล่างบ่
บนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียวไอ้เลขบ่น่าลงทุนนี่ไหม
แมนบ่ได้เกี่ยวกับหลัก นะบ่
เลขบ่น่าลงทุนนี่
บ่ได้เกี่ยวบนล่าง
กันติดตัวนี้นี่บ่มาได้ทั้งบนบ่มาทั้งล่างบ่ถึงจังได
บน บนได้ล่างอาจจะมา
ฮะ ห่วยโอ้ยมันเว้าแนวใดดอกเว้ยข่อยสับสนนี่เด้
บน
บ่แม่น
บนบ่มาล้านเปอร์เซ็นต์
เลขเลขที่
บ่น่าลงทุน
บ่น่าลงทุนเนี่ยเจ้าเจ้าเน้นเป็นบนถึงเป็นล่างสินะ
เป็นบน
เป็นบน
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
แมน
โอ้หา
เลขที่คัดออกมาให้นี่
การันตีซ้ำใดเลขเลขบ่น่าลงทุนนี่การันตีได้ซ้ำใด
โอ้ย เฮ็ดมานี่หลายปีแล้วนี่ดอก
หลายปีแล้ว
บ่เคยออกจักเทื่อ
คันคันคันในได้คัดออกมาแล้วรับประกันว่าบ่มีออก
บ่ออก
บ่
ถ้าออกล่างนี่บ่รับประกัน
อ่าแต่ว่าบน
บนนี่ขาดหมด
ขาดปนเลย
อืม
ว่ามันขี่ใส่ลวดน้ำออกจับ
แม่นขี่รวดเนี่ย
<laughs>
อืม
เออเอา
เอานี่เรียกว่าไหนต้องสุดนะเขียนเอา
เรา ว่ากำลังเฮ็ดคลิปอยู่นี่ผู้กินเขากำลังกินอยู่จักสิว่างเลย เออเอา
อืม
เขียนเลขไม่น่าลงทุนก่อน
เออ
มีกี่หางเอามาโชว์ให้ เอฟ ซี ดูว่าเพิ่นฝันฝันบ่ช่วงนี้
ฮะ
ฝันฝันบ่พอเรื่องฝันบ่
โอ้ยฝันไปตะพอตะคนตาย
ฝันว่าจะคนตายเสียงเลขอยู่บ่คือฝันสั่น
แม่นเด็ก บ่เสียงบ่หยังกับฝัน
บ่ได้เสียงเลขกับฝันพอแต่คนตาย
แม่น
อ้าวสร้างว่าแต่
เข้านี่ว่ามันสิบ่พลาดนะเลขงวดนี้
เก้านี่มาแท้คันฝันพ่อคนตายเป็นหยังคือเป็นตะเก้าซะเนา
มาแท้ เมื่อมันตายเด้
ฮะ
มันตายเนี่ย มีแต่ผู้เฒ่าเนาะฝันเห็น
มีแต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าตายแล้วมันสิเป็นเก้าศูนย์ซะ
แม่น แม่น เก้าศูนย์อาจจะได้อยู่
บ่
อืม
มันติดดับเจ้าบ่ล่ะเนี่ย
บ่
บ่ อ่าเอาถ่ายยังเว้นพี่น้องครับผมเดี๋ยวกำลังคัดลอกให้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับพ่อแม่พี่น้องแคปจอไว้หลังจากที่โชว์แล้ว
บนโดยเฉพาะนะ
แต่เรื่องการันตีคันคันติดตัวนี้อย่าไปซื้อให้เสียเงินแต่เรื่องวางสั่น
แม่นเสียดายซื้อปลาทู
เสียดายไว้แต่ซื้อปลาทูกิน
แม่น
ไว้ให้แมว
แม่นเลขบนนี่
หรือไว้ให้คนปลาทู
รับประกันพร้อมเลขบนนี่
ประกันว่าคันคันติดซุ่มนี่บ่มาแน่นอน
รับ โอ้เชิญซะแน่ครับเจ้านายเอ้ย
โอ้โอ้ว่าคือแน่นอนแต่ตะกี้คือบอกมาเว้าสู่ฟังในอันเลขซุ่มนี่หั่น
เอากับเจ้าของก็เฮ็ดเอา
บ่ <laughs>
เออ กะคาดออกตัวสูตร
โอ้บ่
อืม
อันละตะกี้คือบอกมาเว้าสู่ฟังในหลายๆงวดน่ะ
เอาตั้งบ่เอา
มัน งวดไผงวดมันบ่นี่เฮือที่
แม่น
เฮือเฮ็ดเที่ยเดียวแล้วทั้งปี
บ่บ่บ่งวดไปงวดมันตัว
งวดไผงวดมัน
เออเฮาสิเอางวดว่านี้เอาศูนย์สี่ไปตั้ง
เออ
เฮาก็สิมีตัวบวกตัวลบของมัน
โอ้มีตัวบวกลบคูณหารว่าแล้วแต่สูตรเฮานี่ล่ะติ
แม่น อ่ามันสิมีอ่าถ้ามันออกศูนย์สี่จังซี่เฮาก็ตั้งศูนย์สี่แล้วเฮาก็บวกลบกัน
อืม โอ้สิเอิ้นว่าจังไดล่ะหึ
เลขสูตรเลขอันบ่น่าลงทุน
อ่าต้องบอกว่ากันอยู่ในกลุ่มนี้อย่าซื้อให้เสียเงินว่าซั่นเนาะ
แม่นอย่าซื้อเสียเงิน
เบิดไป
หมดแล้วเด็ก
เบิดแล้วอ้าวโชว์พอเรื่องโชว์เลย
อันนี้เล็กมา
เฮาเฮาโชว์นี่ซะก่อนก่อนสิโชว์เลขฟันเนาะมื้อนี้ต้องฟันเลขแล้วดิ
แม่น ฟันเอาเด้
ฟันว่าตัวใดน่าสิมาบ่มา
ให้เพิ่นไปนั่นนี่ล่ะเลข
อืมมาเด้อ
ไม่น่าลงทุนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มจักบาทนะเลขไม่น่าลงทุนของพ่อเรืองเด้อ
ซูมโลด แม่น
หาแคปจอไว้ครับผมผมซุ่มให้เอาพี่น้อง
ผมสิให้อัน เอฟ ซี เฮาประหยัดทุนลง
อ๋อประหยัดตัวเนาะ
ถ้าหมู่เจ้ามักเลขในนี่อย่าไป
เลขบ่น่าลงทุน
ถ้ามักอยู่ในนี่อย่าไปซื้อ
บ่
เสียหลายเงินไปซื้อปลาทู
เออ น่าเห็นบ่
เออ
แต่แต่แต่ว่าคันมันมานี่เฮาสิบ่ได้ย้ายบ้านบ่เป็นแนวนี้
บ่ยเซินเซินเซิน
นะ
แม่มันเป็นเครื่องหัวที่แปดตัวเจ็ดแปดมันนั่นเด้อ
มา เจ็ดแปดมันคนละสูตรแต่บ่มักซื่อๆแม่น
โอ้งวดละสูตร อ่าแต่แต่ว่าสูตรนี่นี่เข้ามาตลอดหลายปี
โอ้ย
ตั้งแต่สมัยไปอยู่เมืองนอก
แม่น
โอ้อ๋อโอเคครับผมแคปจอไปเด้อพี่น้องครับผมลองเบิ่ง
นี่ล่ะ เลขสูตร เลขมาหนังทุนอย่าไปซื้อเอาเงิน
อ่า แนมเบิ่งสักวันก็ได้
แนมเบิ่งงวดนี้
ว่าแล้วนะ แนมเบิ่งสักวัน
แม่น
งวดนี้งวดหน้าสิเป็นได
แต่งวดหน้าอย่าถามหา
ฮะ
งวดหน้าเพิ่นว่าเอาเลข
ว่าถามหาจังไหนก็สิได้มา
บ่เอาเลขพอเรียงมาให้แน่เลข
อ๋อประหยัดไปได้ดิ
เลขบ่น่าลงทุน
ที่จริงดีดิมีเลขซุ่มนี่มานี่คันคันมันโอเคคันมันเป๊ะน่ะว่าหมายเฮาได้เอามาลดทอนการลงทุนเฮาได้หลาย
แม่นตัว
เอาแคปจอไปไปพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้สิได้โชว์ของแท้เด้บัดนี้เดี๋ยวให้เพิ่นแคปจอซะก่อนอ่า เลขไม่น่าลงทุนหรือว่าเลขไม่มานะครับเลขที่บ่มาแต่รวบพอเรื่องเน้นไปที่บน
แม น บนบนบนเด้อบ่ได้เกี่ยวกับล่าง
ไม่เกี่ยวกับล่างบน
ล่างอาจจะมาได้
ล่างอาจจะมาได้เลขพวกนี้
อ่า
ประกอบไปด้วยหนึ่งศูนย์สองหกสามสองสี่แปดห้าสี่หกศูนย์เจ็ดหกแปดสอง เก้าแปดหนึ่งเจ็ด สองศูนย์สามสามสี่หกห้าเก้าหกสองเจ็ดห้าแปดแปด เก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์แปดเลขทั้งเบิดมีจักตัวเนี่ย
สิบตัวไหนบุ
อย่าว่าสีบต่อย่านเศร้าอยู่หรอก
สิบแปด บ่สิบแปดสิบเก้านี่
บอก
ประมาณ อันซุ่มมักอันเก้าหนึ่งเก้าสองนี่
ยี่สิบสาม
นะ
ยี่สิบสามตัว
เออมันดีดิ นี่ซุ่มมักกันเรียกดังๆเก้าหนึ่งเก้าสองนี่หาบซะนะ
อืม เอาเอาให้มันคักๆเลย
เออ
เดี๋ยวล่างหนูซื้อแล้ว
เอาให้มัน เอาให้มันคักๆเลย เอฟ ซี ถล่มยังไงนี่
เอ้ยลองเบิ่งโลด
บักว่านั่น ล่อง
หนูซื้อ
บ่เสีย
โลดบ่
แล้วเก้าสองอ่ะ
แม่น
ของแท้ได้บ่
เก้าสองตัวมักพร้อมแต่มันเป็นเลขตาย
บ่
โอ้ยหนูมา
แม่นขนาดเขียนไว้เลยข่าออกนี่เก้าสอง
อืม อืม
เออ
เจ็ดเก้าสองนี่
โอ
มันจะออกเจ็ด้เก้าสองเหรอมืออื่น
ถ่ายอยู่หัน ถ้ามันตายแล้วนี่เฟิ่นใช่ไหม
บ่เออ
มันออกเจ็ดเก้าสองมืออื่นนี่บัด
เอ
อ้าว
อ
เอายังเอาเข่าบอก
เออบ่บ่บ่ออกบ่ออกเลข ตัวนี้นะ
เจ็ดเก้า
ถ้าออกเป็นเลขออก เจ็ดสองเลข
อืมออกมาเลย
อืม อ้าวบัดนี้เอาเอาเอาตัวเด่นนี่บัดนี้เพราะเรื่อง
อ่ะตัวมันมานี่บัดนี้
เออตัวเล็กจะ
บัดนี้จะเอาตัวเด่นนี่บัดนี้
เอาเอาตัวโตกี่ถึงนี่เห็นบ่
เขียนเหมือนนายเพื่อนเรียกเอา
น่ะ
เดี๋ยวเขียน นั่นให้
บัดนี้เขาเอาแต่ตัวเด่นนี่บัดนี้
บ่เขียนไว้เหมือนแล้วก็สิคัดออกให้ ที่ซื้อตัวไหนผมสิตัดเลขสิว่าเท่านั้นน่ะ
บ่
แต่ต้องมาเลข
อืม
เลขอยู่ในชุดนี่ต้องมาสามตัวตรงเลย
อืม
เจ็ดเก้าสองนะมันถึงมา
ขาทิมแล้วเจ็ดเก้าสอง
นั่นละออกค่าตัวไหนออกตัวนั้นนะ
อืม
ว่าเตะเข้าประตูเจ้าของนี่เนี่ย ดีนะ
อืมเตะก็เตะรถ
เพราะว่ามา
เลขสามารถได้ก็คืออันเจ็ดหนึ่งสองเลขตัวหนึ่ง
อืมเอามาได้บ่ได้ก็ค่อยพิจารณาไปนี่ละเอา
เพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเขาก็บ่ได้เถียงกันดอก
อืม
แมน
มื้ออื่นก็ค่อยเอา
มื้ออื่นสิบ่มารุ่นเลขอยู่พี่คือเก่าหั่นบ่
ก็มาคือเก่านะ
มาลุ้นรถ อืม
มารุ่นยามใดแตกสามตัวดีดีเนาะแต่เฮ็ด
คันพอเรื่องมาลุ้นเลขอยู่นี่แตกรถแต่ว่าบ่แตกเลขเล่านี่ไปแตกเลขผู้อื่น
เลขผู้อื่น
โอ้ยแตกเลยบางหันกันบอกว่าศูนย์อยู่รักสิพร้อมนึงว่า
บ่
แม่น
โอ้อ้าว
แตกเลขผู้อื่นเลขเจ้าของ
อาเที่ยมื้อมื้อแลงนี่ฝันจังไดนี่ก็เดี๋ยวค่อยมาเว้าสู่ฟังมื้ออื่นมาแต่เช้าเนี่ยยังมื้อเช้าน่ะ
แม่น เออก็สิมา
ก็กินข้าวง่ายแล้วนะคือมากินข้าวพี่ก็ได้มาลุ้นอยู่พี่น่ะ
มื้อนี้ข้าวปุ้นกินแซ่บๆบ่
อืม
เออเดี๋ยวแต่
แต่มื้ออื่นนี่มั่นใจว่า
มันจะยากแท้
เลขที่เขา
สามตัว
หลายสำนักอยู่เดี๋ยวนี้
นี่เขาชุดนี่เลยเลย
มั่นใจว่าเจ้าของถือเลข
แม่นบ่
แม่น
สามตัวได้มื้ออื่น
เลขสามตัว
โอ้เออเอาเอาเดี๋ยวสิเข้าชุดใดมื้ออื่นก็ฮู้ละอ่ะ
ชุดสามตัว แล้วแต่ที่ไปตัดซื้อเอา
อืม เอามันคือมาหลายแท้นี่จังได
เพราะว่า สิบอกเลขงวดนี้นะ หลักร้อย หน่วยสิบร้อยร้อยเป็นคีกเป็นเจ็ดตัวเดียว
อืม
สิบดี เป็นเลขคี่ หลักหน่วยเป็นเลขคู่งวดนี่
อืม ว่าเปลี่ยนเบาหวานกินแต่ขนมหยิบออกมาเนี่ย
มีใจให้พร้อมกันนั่นน่ะเลขงวด
จักหางนี่ทั้งเบิดนี่
อ่ามันสิบสิบ
แล้วเราติดตามนโยบาย
ประมาณสิบ สิตัดให้อยู่
อืม
แต่ให้ให้แล้วแต่สิซื้อเอาให้เบิ่ง ความหมายน่ะ
บ่มักตัวแต่เรื่องตัดออกก็ซื้อได้
เออ
แต่คิดว่าตัวนี้แหละถูกแล้วตามตัวตรงเลย
เขียนเบิดรถ เขียนเบิดรถเออ
เออเขียนหมด
แล้วก็วงไว้เขียนเบิดรถบ่ต้องกาออกความ
จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ้าวบัดนี้มาเรื่องรุ่นพอเรื่องวงนี่บัดนี้วงตัวเลข
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบสี่
อืม
สิบสี่ตัว
สิบสี่หางสามตัวสิบสี่หาง
แมน
หมายว่าเป็นเลขชุดบน
บนโดยเฉพาะหามบวกล่างพร้อม
โอ้โธ
เบิ่งเด้อสิ
มาลางมาบ่ได้
ใส่
เลขซุมนี้มาลางมาบ่ได้
แมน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 
เพราะว่าลางมันมีสองตัวมันบ่
แมน
บนมีตัว
แต่สามตัวบ่มีล่าง
เออเอาว่องว่องมานี่
จะเบิ่งเอาปากกามาบ่
ปากกาแดงหนูอยู่ใส่ผู้นี่ยังวะ
บ่แดงกับว่องรถน้ำเงินกับว่องไหนคือเรา
มาสิเฮ็
อืมวงเลย
เออ
ดให้
แต่ก็เอาปากกาแดงวงมันบ่ถือเอาปากกาเงินวง
สิคัดให้เลขที่สามารถได้ก็คือตัวนี้ตัวหนึ่ง
ว่องไว้
บ่วงหลายขีดทั้งใต้เอา
บ่ อืม เอา
แต่ตัวตัวนี้มักอีนี้ แต่มันเป็นอันท้ายขีด มีตัวเดียวท้ายขีดเรียกมัน
อืม โอ้
ก็คือเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดหามตัวนี้
มันหาม แต่ก็ให้
อืม
เอฟ ซี พิจารณาเอา
อืม
ตัวนี้พอเรียงมัก แต่มันเป็นขีดเพราะว่าเลขท้ายมันสิเป็นคู่
ขีดจักตัวเดี๋ยวนี้คือขีดเบิดแล้วบ่
บ่ละหนึ่ง สองสามสี่ให้หาตัว
ขีดหาตัวพ่อเนาะเอา
เออซุ่มนั่น ให้เบิ้ง
เออเอามาบัดนี้เบิ่งเดี๋ยว
แต่มักมักอีหลีคือเลขตัวนี้แต่มันเป็นเลข ท้ายขีด
เอาซุ่มให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
แต่เลขมันสิมาท้ายคู่งวดนี้
อืม
ให้ เอฟซีเบิ่งเอามักตัวไรเรียกเอา
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวซุ่มคอยเพิ่นเบิ่งก่อนมันค่อยคัก
อืม
อ๋อ
ให้เพิ่น
เอาเบิ่งเด้อแคปจอไว้พี่น้องแคปจอไว้เด้อ
นี่ล่ะ
อืม
ให้เพิ่นไปซื้อเอารถแต่อันซื้อซื้อตัวละเก้าบาทบ่ขาดทุนนี่เนาะ
อืมบ่ขาดทุนทั้งเบิดมีอยู่ห้าชุด
แม่น
อ่าเป็นเลขสามตัวห้าชุดตัวเด่นมีอยู่เจ็ด เจ็ดเจ็ดสอง
อ่า
เจ็ดหนึ่งหก
อืม
เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ด เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งที่จริงแล้วคันมาพิจหน้าเบิ่งแล้วให้ว่าเจ็ดหลักร้อยแน่นอนวันต่อ
แม่นเจ็ดหลักร้อย
พอพอพอเรื่องฟันเจ็ดหลักร้อย
แม่น
สำหรับขาลิงวิ่งขาแลนนี่ให้ว่าเด่นเจ็ดตัวนี้
บ่พลาด
บ่
วิ่งวิ่งบนเจ็ดไม่พลาด
อ่า บ่
แต่มันสิมันไปอยู่หลักกันหน่วยสิบแต่มันไปอยู่หลักร้อย
โอ้เจ็ดนี่รับประกันว่าบ่อยู่หน่วยสิบแน่นอน
แม่น
มันสิอยู่ไสกะยามันว่าแต่มันออกเลขสามตัวเจ้านี่สิอยู่ไสก็แล้วแต่สิอยู่สับกะยา
แม่น แม่นรับประกันพร้อมเลขชุด
อ๋อ เลขชุดนี้รับประกันเลย
แม่นเลข
มาแน่นอน
เลขเจ็ดตัวนับดู
ว่า ว่าเลขเลขทั้งเบิดบ่
เออ
สามสามเก้าสามสี่สิบสอง
เออสิบสองตัว
สิบสามสิบสี่ตัวเลข
เออสิบสี่ตัว
มีสิบสี่หาง
แม่นผู้เจ้าสิไปซื้อยี่สิบคูณยี่สิบบัวขาดทุน
อ่า
เลข
ซื้อซื้อซาบาทกับว่าขาดทุนมันวะ
แม่นก็ได้จักพันเหรอเก้าวัน
ยักแล้ว
แปดพันเนาะ
อ่ะก็สรุปบาท
เฮ้ย มันถือแล้วต้องตัดออก
อืมนะสรุปเรียบร้อยครับพ่อพี่น้องแคปจอไว้ครับผม
ตัวเก็ต
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ตัวเก็ตเก้าสองตัดออก
เจ็ดเก้าสองไว้ยามา
ออกแท้
นะตัดออกเลย
เออ
นี่เนี่ยตัดออกกัน
เอออ่ะ
เพราะว่ามันตายในสูตรนั่นเนี่ยก็เลยบ่เอาแต่มักอยู่ดิเจ็ดเก้าสอง
อ่า
เฮ้ยเอาเบิ่งใช่ไหมบ้านดีบ้าน
แคปจอไว้ได้เรียบร้อยเด้อครับผม
เอาแคปเอาครับเก็บที่ทั้งหลาย
แคปเอาสิได้โชคได้มัน
อ่างวดหน้าเดียวสิมาเฮ็ดให้อีกเลขสามตัวคือเก่า
อืมอ่าเรียบร้อยโอเคอาจากไหนกับคลิปนี้ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งพี่น้องครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางจังไหนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อเรื่องเนาะอ่าจังไหนมืออื่นนี่มีความคืบหน้าในพ่อเรื่องก็สิได้มาลุ้นเลขอยู่นี่อ่าขัดฝันมื้อแรงก็สิมาเว้าต่ออีกเนาะ
ครับ เอาต่ออีก
อ่าจังไหนคลิปนี้ขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆครับกินเวลาหลายๆแล้วขอบคุณหัลายๆครับผมสวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับ